สุดท้ายแล้วต้องอยู่ที่สมุยอีกวันหนึ่งนะครับ ไม่มีท่าเรือไม่มีเรือกลับนะครับ เพราะว่าเรือมันเต็มหมดมันช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ เรือกลับมันเต็มนะครับ ก็เลยเดี๋ยวอยู่นี่อีกหนึ่งคืนนะครับผม ผมนี่โชคดีมากนะครับ ที่ทำงานเป็นอาชีพของตัวเองแล้วก็เป็นนายจ้างตัวเองนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องเวลานะครับ เวลากลับไม่ได้ก็นอนต่ออีกคืนหนึ่ง วันนี้เรานอนกันที่โรงแรมนี้นะครับ นี่แล้วดูลูกชายผมสนุกเขาเลย นะครับเล่นอยู่กับลูกชายสองคนนะครับผมลูกน้องไม่ได้มาถ้าลูกน้องผมมานี่เจียวนะครับ เล่นน้ำมันเจียวนะครับ เดี๋ยวก็จะไปหาโรงแรมใหม่ตอนเที่ยงนะครับ เดี๋ยวจะไปหาโรงแรมริมหาดอีกทีนึงวันนี้ก็เล่นกับลูกชายเดี๋ยวดำน้ำก่อนครับผม น้ำโคตรใสเลยครับ ดูครับ ผมชวนลูกน้องผมมาแล้วครับ แต่มันไม่มากัน มันกลัวเมียด่าครับ ดูครับผม เดี๋ยวไปเจอกันโรงแรมใหม่นะครับ เดี๋ยวพาไปบรรยากาศให้ดูครับ ดูครับ นี่ดูเสม็ดชีส ใกล้ใกล้ นี่สวยมาก นี่โคตรสวยเลยว่ะ นี่ดูดิ โอ้โค้งลงมาเนี่ย ถ้าใครเมาเมามาก็แหกลงไปข้างล่าง โอ้ เย้ นี่อาหารของเราตอนนี้เราอยู่กันที่ครัวชาวเลนะครับผม บรรยากาศดีมากดูได้มิชลินไกด์ด้วยนะครับและไม่แพงนะจานละร้อยกว่าบาท เนี่ยอาหารจานหนึ่งร้อยหนึ่งเก้าสิบบาทร้อยยี่สิบบาทนะ อันนี้คือบรรยากาศของเรานะครับ นี่มีที่ถ่ายรูปชิงช่วงชิงช้าด้วยนะครับ สวยๆเลยครับผม ดูน้ำมันใสมากๆเลยครับ ใสแบบโคตรใสครับไม่รู้มองเห็นชัดหรือเปล่านะ แต่คือมันใสแบบเห็นพื้นทรายน้ำเป็นสีฟ้าเลยครับ ทะเลกว้างใหญ่มาก ครับ อันนี้คือครัวชาวเลที่เรามากินข้าวนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวต้องมาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะเสม็ดเนี่ยเดี๋ยวผมต้องมาซ้ำอีกรอบหนึ่งผมชอบมากเลย ดู ที่ผมชอบอะผมชอบเพราะว่ามันมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับ คือมันมีครบหมดอะทุกอย่างที่คือมันมีครบครันอะมันดีกว่าพวกเกาะกูดอะไรแบบเนี้ยเกาะกูดมันไม่มีอะไรเลย แต่ที่นี่มันมีครบครันผมชอบ เดี๋ยวเราต้องมาอีกนะครับนี่สวยๆเลย ดูร้านอาหาร เดี๋ยวเราก็จะไปนอนโรงแรมกันต่อ นี่คืนนี้เราก็นอนกันที่นี่นะครับผมคืนละ เจ็ดพัน บาท มันจะแพงหน่อยนะครับที่เสม็ด นี่ผมว่าจะนอนข้างบนนู้นนะครับ เป็นวิลล่านะครับข้างบนนู้นอันนี้ผมจะพาลงมาดูข้างล่างนะครับ ว่ามัน บรรยากาศมันเป็นยังไงนะครับ แต่ส่วนมากอันนี้เราเรียกรถกอล์ฟได้หมดเลยนะครับ มันจะมีรถกอล์ฟตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ถ้าเกิดเราจะลงไปหา จริงๆมันก็อยู่ใกล้ๆแค่ร้อยเมตรนะครับ บ้านแบบนี้ก็มีนะครับ มันเป็นห้องเป็นห้องครับ มีแบบสระว่ายน้ำหน้าห้องก็มีครับ ผมพามาดูห้องอาหารก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องมากินอาหารเช้าครับ พรุ่งนี้สรุปแล้วเราได้กลับกรุงเทพแน่นอนนะครับ จองเรือได้แล้วนะครับ ทางโรงเรียนจัดให้นะครับผม อันนี้ก็คือสระว่ายน้ำของเรานะครับ ก็อันนี้สระว่ายน้ำรวมมันมีสองสระนะ มีสระเด็กกับสระผู้ใหญ่ อันนี้ก็คือริมทะเลเลย มีบาร์เล็กๆตรงนี้นะครับ ไว้ถ่ายรูปได้ ปาร์ตี้ได้นะครับ นี่ นี่บ้านแบบนั้นก็มีนะครับ เปิดประตูมาเป็นทะเล อันนี้ก็คือชายหาดเราก็ลงไปเล่นน้ำได้อะไรได้นะครับ นะครับ สวยงาม นะมีเตียงตรงนู้น นี่ครับ นี่ก็เป็นโซนห้องนะครับ นอนริมทะเลแบบนี้ นี่หน้าห้องก็จะมีสระน้ำด้วยนะครับ ของใครของมันเห็นไหมครับ นะครับ หน้าห้องก็จะมีสระน้ำแบบนี้ให้เล่นได้ ห้องมินิมอลมินิใจครับ ห้องน่ารักน่ารัก นี่มีเรือคายักให้พายด้วยนะครับ ของโรงแรมฟรีหมดนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือแบบอยากมานั่งเล่นดูพระอาทิตย์ตกก็ ตรงนี้ก็นั่งเล่นนอนเล่นได้เลยนะครับ เต็มที่ นะครับ นี่อันนี้ก็คือห้องสุดท้ายของห้องเรา ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ นะครับ มีขนม มีชา มีกาแฟ ครบครับ นี่ อันนี้ก็คือสำหรับเด็กลงไปเล่นได้นะครับ ไม่ต้องกลัวจมน้ำ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะพาลูกผมมานั่งนี้ครับ เล่นส่งเล่นทรายนะครับ ดูครับ แพงหน่อยแต่อร่อยแน่ครับผม สวยงามนะครับ อันนี้ก็คือห้องน้ำของเรานะครับ นี่ดูห้องแต่งตัวแบบใหญ่มาก อันนี้คือห้องสำหรับที่เราถนัดนะครับ ห้องขี้ อันนี้คือห้องอะไร ห้องอาบน้ำ พร้อมอ่างจากุชินะครับ แล้วก็มีสบู่ให้ครบแป้งสีฟันสีฟันอีก นะครับ อันนี้คือละเจ็ดพันนะเจ็ดพันห้านะครับ เดี๋ยวไปดูห้องนอนเรา นี่ มีโทรทัศน์แบบใหญ่ๆให้เลยนะครับ น่าจะห้าสิบนิ้ว โอเค อันนี้คือเตียงนอนนะครับ เตียงนอนก็แปดครับ แปดฟุต อันนี้คือโต๊ะทำงานเรา ส่วนนี้ก็คือบรรยากาศภายนอกนะครับ นี่คือบรรยากาศข้างนอก อันนี้มุมนี้ผมชอบนะครับ สำหรับนั่งสูบบุหรี่ได้อะไรได้ มองไปก็คือทะเลนะครับ อันนี้ก็คือห้องข้างล่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ นี่คือทะเลนะครับ แต่ผมเลือกที่จะอยู่ข้างบนนะครับ จะไม่นอนข้างล่างเพราะว่าผมมีเด็กเล็กมากลัวเขาวิ่งลงทะเลบ่อยครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะลงให้ดูเรื่อยๆ เดี๋ยวจะได้กลับกรุงเทพไปดูตักขี้นะครับ ช่วงนี้ก็ดูผมรีวิวห้องพักกับอาหารก่อนนะครับ ว่ามัน น่าท่องเที่ยวขนาดไหนครับผม